ก็สวัสดีครับ มีรถไถเข้ามาใหม่ เป็นคูโบต้าข้างขาว ตัวนี้เป็นข้างขาวนะครับ ใบตักใบยกนะ นี่ใครที่หาใช้งานอยู่นี่ครับ แนะนำคันนี้เลยนะครับ นี่เลยใบตัก สภาพสวยครับ เป็นรถเป็นรถไถนะครับ เป็นข้างขาวสองเพลานะครับ เป็นข้างขาวสองเพลาเครื่องแน่นนะ นี่เครื่องไม่ช้ำนะครับ เครื่องสวย ขับเคลื่อนสองเพลานะครับ ได้นะครับ ไม่มีรั่วซึม อ่ายางดีนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ มีไฟโชว์ชัดเจนนะ นี่นะครับ เดี๋ยวปิดก่อน อ่าเป็น อ่ารถใบตักใบยกนะครับ หาไปใช้งานก็แนะนำคันนี้เลย อ่าท้ายนะครับ ใช้งานได้ทุกระบบครับ พี ที โอ หมุน ไฮดรอลิกยกได้นะครับ แล้วก็ต่อยอยนะครับ ถ่วงน้ำหนักท้ายรถเรียบร้อย ก็เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เป็นใบตักใบยก อันนี้อันนี้เป็นแขนนอกใช่ไหมครับอ่า เป็นใบยกชุดยกนะครับ ติดรถมาจากข้างนอกนะครับ ติดติดมาจากต่างประเทศนะครับ <coughs> นี่ดูการทำงานของแขนยกนะครับ นี่ครับ ขึ้นลงนะครับ ตักได้เทได้ปกตินะครับเนี่ย นี่กระบะใหญ่นะครับ ที่ใบใบตักใหญ่นะครับ ยกได้สูงนะ อ่านะครับ สนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง หก สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับนี่ตักดินตักขี้ไก่ทำนู่นนี่นั่นนะครับ ได้หลากหลายนะครับคันนี้ หรือว่าจะยกผานยกอะไรได้นะครับนี่ผมก็ใช้นะครับ ตัวนี้ยกผานนะครับ ส่งลูกค้าเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวดูด้านท้ายรถนะครับ อ่าเดี๋ยวขับให้ดูก่อนอ้าวนี่ครับ เข้าเกียร์นะครับ ปกติเดินหน้าถอยหลังปกตินะนะครับ สวยพร้อมใช้ก็นะครับสนสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง หก สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หรืออีกเบอร์ครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หก เจ็ด หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง มีบริการจัดส่งได้นะครับ ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ